จ้าพี่น้องเบ้าเลิศสมัยแต่ไรสวัสดีจ้าพี่น้องสุขูสู่คนสบายดีกันมาจากใครก็สบายดีอยู่บู๊ทรงผมใหม่ใช้ไรกว่าเดิม เลิศสมัยแต่เลยปลานิ่นเผา ปลานิ่นเผาเกลือพี่น้องปลานิ่นเผาเกลือแล้วกันนี่ ผัก เบิ่งผักเอากินผักหลายๆจะได้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พี่น้องสุกูสู่ คนชี้โชคดีจากพี่น้องสุกูสู่คนอากาศดีค่ะออสเตรเลียเมลเบิร์น แต่ว่ามันหนาว มันทางหนาวนะปลานิ่นเผาเกลือ ปลานิ่นเผาเกลือพี่น้องเอ้ยพุ่นนะโอ้ เดี๋ยวอัน ขออนุญาตเอาเกลือออกแป๊บหนึ่งมาแล้วบัดที่นี่โอ้เลือดสมันจันมันลุยบัดที่นี่พี่น้องก็เข็มเสียใส่ก่อนพุ่นนะโอ้พี่น้องเลยสิแกะนี่ อากาศดีค่ะออสเตรเลียเมลเบิร์นนะมื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์พี่น้องเลย โอ้พี่น้องเลย สิให้เบิ่ง แล้วก็รอแกะก่อนโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน พุ่นนะ โอ้พี่น้องเลยสิให้เบิ่ง เนื้อปลาไหม พุ่นนะอายขึ้นหวนหวน โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันเป็นตานาย โอ้ อันใส่อันนี้แหม่ใส่ตะไคร้ เอาตะไคร้ยัดมัน ตะไคร้ยัดแล้วก็เอาใบบักกูดยัดพร้อมมันจังหอมไงมันจังบ่ข้าวพี่น้องเอ้ย บ่โอ้พี่น้องเอ้ยเลือดสมันแจน ผักห่อแบบที่นี่ ผักห่อ มือเลยเนาะฮ้อนๆกับซ้ำมันเนาะเนาะ โมโหหิวมันเถอะ <laughs> ขนมเส้นอ่ะ คำใหญ่ๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ คำใหญ่ๆคนนั้นน้ำจิ้มอ่ะเบิ่งเอาสีสันน้ำจิ้มอ่ะ มือสั่นปานขี้เหล้าหิวเข่าพี่น้องเลย รสสมกัน เลิศมาก อุ้ยอันนี้ลืมเอาลืมใส่ ลืมเอาคำนี้ก่อนคำนี้ยังเอาใส่ โอ้พี่น้องเอ้ย5 นิ้ว 10 นิ้วเลย มามามาพวกเจ้ากินข้าวกับหยัง มามามาคำใหญ่ปวดเอาใหญ่ๆเนี่ยเอา อากาศดีฝนบ่ตกบ่ลม โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ เลิศ สะแมนแตน แซ่บ ปลาไหมโอ้ปลามันสดค่ะเนื้อขาวจุนพุน เนื้อขาวจุนพุน ขาวผู้คนกินเลย โอ้พี่น้อย เลิศสมันแตน เลิศ เพิ่นน่ะท้องมันน่ะเพิ่นน่ะไงพุงมันน่ะเห็นบ่ พุงมัน มันพุงมันหรอกพุงปลา พี่น้องเอ้ยมีก้างมาล่ะ มีก้างอยู่มีก้างอยู่ โอ้ เลือดเลือดเลือด ราดเข้าไปน้ำจิ้ม น้ำมันพายหยอดหยุดหยุด อืม รสมันจัน อืม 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 โอ้ยเราจะมันจันเลย เลิศพี่น้องไอ้ฟอนต์นาฬิกาพวกเจ้าเคยเป็นบ่นาฬิกามันมวนไง พุ่นน่ะโอ้ย นาฬิกามันมวนคือดนตรีนี่ตัว โอ้ พุ่นน่ะ โอ้พี่น้องเอ้ย มันเลิศสมันแต่เลย พุ่นน่ะโอ้ก้างมัน พุ่นน่ะโอ้ก้างมันตัวนี้ พุ่นน่ะก้างมันน่ะ พี่น้องเอ้ย ก้างมันเอาไปดูด นี่ของแสบมันขออย่าถิ่ม ดูดพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา ใส่น้ำจิ้มมาทีนี้มันสิเข้าปากหลุมบ่ล่ะ นั่นเลิศสมันแตน นี่โอ้ไม่ตา อืม แล้วแต่มันมีคำสิเว้า พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ลาวใส่ลาวใส่ปันงัวปันควาย โอ้ พุ่นน่ะโอ้ น้ำจิ้มใส่บัดนี้มันน่ะเลิศพี่น้องคำก็เลิศสองคำก็เลิศมันเลิศอีหลีเนาะเลิศสะแมนแตนเนาะพุ่นน่ะยันผู้เลิศสะแมนแตน เลิศ แซ่บพี่น้องกินคนเดียวแซ่บคนเดียว อยู่บ้านคนเดียวได้นี่ ลูกก็ไปเที่ยวคุณสามีกับ นอนพุ่น นอนทั้งเฮียนพุ่น นอนพักผ่อนไงบ่มีหยังเฮ็ด มีหยังเฮ็ดกับแบบว่านอนกินแล้วก็นอนคือว่าล่ะ แซ่บ เสียงนกก็ฮ้องแล้ว นกมันไล่ไง ยามใดสิอิ่ม ยามใดสิอิ่ม จะบ่หมดก็บ่ลุกคือเก่าล่ะ ลูกสะแมนแตน เผ็ดพี่น้องเอ้ย เผ็ดทั้งแซ่บ